มาอย่างนี้เลย
โอ้ นี่ของเด็ดครับ มาดูหน่อย นี่ครับ โอ้โห หน้าตาน่ากินมากๆ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยมากักกล้างหว่านแหกันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ในน้ำนะตอนนี้ ก็บรรยากาศรอบๆแผนมาครับนี่ ผมกับพรานมิตรกับแม็กนะครับ มาลงด้วยกันวันนี้สามคน แล้วก็มีเจ้าเปียวมาด้วยคนเป็นสี่นะครับ ล่างเนี่ยเรากักไว้แล้วนะครับ ข้างหลังแล้วก็กดตีเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็จะทำการรื้อ พวกกิ่งไม้พวกขยะที่อยู่ริมๆอยู่ตามอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะขึ้นให้หมดครับ ให้เหลือแต่น้ำเปล่าๆกับปลาเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มทอดแหหว่านแหงมปลาด้วยกันนะครับ อ่าวันนี้เนี่ยจะหมานไม่หมานเนี่ยตามมาลุ้นด้วยกันฮะเล่นน้ำกัน
ดีเดียวจะนะ
อ้าว แม็กโดนแล้วนะ อะไรครับปลาซ่านะปลาขี้ขมครับ ก็เมื่อกี้พันมิตรหวานแล้วตรงเนี้ยกดตีนเรียบร้อยกำลังไล่งมกันอยู่นะ มาครับเล่นน้ำงมปลาด้วยกันวันนี้ หาอยู่หากินแบบพื้นบ้านนะครับ นี่นี่นี่ โอ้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  โอ้ปลาหมอไทยตัวเบลเลอร์เลยโอ้โหตำ
บอกแล้วอย่าจับล็อก
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ดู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  โอ้ตัวนี้อะไรตัวนี้ตะกับ โอ้โหใหญ่มากครับ เดี๋ยวนะ ตะกับกับหมอนี่มันก็ตำไม่แพ้กันนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห ตะกับไซส์นี้นี่ของเด็ดครับ นี่เอามาหมันๆครับวันนี้ ยังมีอีกครับไม่ใช่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวดูนะ นี่ โอ้โอ้โอ้
อย่าไปแม่ตรงนั้นอ่ะ
นี่ครับ
ที่เดินลงไปเหยียบเป็นจุกหมดอ่ะ
เอาสวิงนะสวิงรับหน่อย ลืมมีที่ขาอีก ให้เจ้าของสวนถือสวิงให้ โอ้ปลาเยอะครับผม <laughs> ส่งให้ถึงหน่อยเออเอา ยังคามืออยู่อีกครับ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยปลาตะกับก็สาวเอาขึ้นมาก็ติดแหแล้ว
<laughs> มันต้องงมไงได้อารมณ์ ดู
ไม่ไม่กดนานนะ
เยอะ
ออกแล้ว
<laughs> ในพานในพานหนาวนั่งรออยู่บนขอบนู่นนะ หวานแล้วหนีทิ้งหนีเลย นี่ครับ
นานไม่คดไม่ได้เลยต้องเอาเล็กกันหน่อยคดแทน
ปลาซ่านะหอยด้วยครับเดี๋ยวเอาบักหอยเชอรี่ ไปทำเหยื่อรอบอืม ได้ยังโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อะไรดีจ้ะ
กลับจะกลับ
ดูตัว
ใจอะสายใหญ่ๆงั้นเลย
ดำน้ำลึกแต่สองทีพึ่ง
ปลาบูน้อยครับ เดี๋ยวไปทำเหยื่อราชโด
โอ้เนี่ย
อะไรอ่ะโอ้
ครับ
ใจมาก
ใส่นี้ยังไงเลย
ใส่นี่เลย
หมอช้างเหยียบครับโอ้โหดูตัวนี้ โอ้โหดู สุดๆครับ
ตั้งแต่ลงมายังไม่เจอปลาสักตัวเลย
หมอใครไปไหนวะ
ออกไปแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ออกอ่ะ
เปลือกมันเปลือกมันหนาเกิน
โอ้ ใหญ่จริงๆแล้วนี่ปล่อยนี่ปล่อยไปตัวง่ายไอ้กับตัวใหญ่อ่ะ <laughs> ดึงดึงดึงไม่หลุดสักทิ้งสักนึงไปเลย
บอก โอ้กำน้อย เดี๋ยวไปหาเช็ดเลย โอ้ มาอย่างนี้เลย
เออ
โอ้
แต่ว่าอย่างเงี้ย
นี่ของเด็ดครับ ปลาบูใหญ่โอ้ โอ้วันนี้ วันนี้ช่างณเดชน์สนุกด้วยหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนถ่ายวิดีโอให้นะปกติก็จะเป็นคนถ่ายเป็นหลักวันนี้เจ้าเปียวมันรับหน้าที่ถ่ายวิดีโอแล้วก็มาครับ มาสนุกด้วยกัน ก็ ปลาเริ่มจะหมดแล้วนะ เดี๋ยว ทีนี้จะไม่ทอดแล้วครับจะลากเอา ลากไปหามุมลากไปหาฝั่งแล้วก็ครอบครอบงมกันเนาะ เพราะว่าเฟือกหนามากครับ หรือหวานไม่ไหว
เสร็จภารกิจนี้ใครทิ้งระหว่างแหเนี่ย เอามันออกไปเลยน่ะ
<laughs> อันนี้
จับไม่ไหว
กับน้อย
ตากแดดอีกเป็นอาทิตย์
ตัวตัวนี้มันหลายที่แล้วน่ะ
ทิ้งไปเลย
เอาไปคำนุช เดี๋ยวจะแย่ออกด้วยนะ
โอเคออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าไฟใหญ่มันชนแรงๆแล้วค่อยขอบขอบบุ๊บเลย
ลากแล้วเราก็งุมตามขอบขอบ ป่าหญ้าด้วยครับ
เดี๋ยว
นี่ ตัวแรกครับ มาละ จับปลาสองมือครับ อึ๊บ นี่
มันย้ายเร็วนกวะ
อ่ะ
เมื่อเราขึ้นจากตรงนู้นมาตรงนี้เร็วนะจ๊ะ
อ้าวพานมิตรได้อะไรครับ <laughs> ปลาตองปลาตองโอ้เดี๋ยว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 
ตอง
ปลาฉลาดนะ
เห็นนึก
โอ้ย
นึกว่าจับอยู่ตัวเดียว
ซ่าใหญ่ครับซ่าใหญ่
โอ้
ใช่ครับ
ปวดยากกว่านี้เลยอะ
ตัวใหญ่แต่ปลดยาก
เนี่ยมันเข้าไปพันท่าไหนมันเนี่ย
มึลองลองลองตะกรุดข้างบนเนี่ยหลุดเลย นั่นอยู่ในแหเนี่ยหาใหม่
กับขี้เกียจงมหา
พันมิตรบอกใหญ่ครับ โอ๊ยโอ๊ยตำตำ
ฝ่ามือ
ฝ่ามืออะ ฝ่ามือค้นมา <laughs> เอาละไปละดูขนาดครับ เฮ้ยอ่ะดู ไซส์แบบนี้นี่ชื่นใจครับปลาตะกับนะ ก็ตอนนี้ ใกล้จะพอกันแล้วนะครับ สางแหเดี๋ยวเก็บล่างเก็บอะไรให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูปลาด้วยกันครับ โคตรหนัก นี่ เรื่องนี้ตัว กับน้อย ตายหาย โอเคมาดูปลาด้วยกันครับ ได้ทั้งหมดวันนี้ นี่ โอ้ ก็ถือว่าได้เยอะมากฮะ แบบนี้นี่สองสามมือสบายๆ เดี๋ยว นี่ ปลาบูไซส์สวยเลยนะสองตัวครับ เดี๋ยวอาจจะได้ นึ่งกันนะกับเมนูปลาบูนึ่งนะครับแล้วก็ ตะกับเนี่ย โอ้โห ไซส์อย่างนี้เลยอะ่ะ ปลาหมอช้างเหยียบนะ นี่ก็เป็นพวก ปลาปลาอะไรปลาตองปลาฉลาดนะครับ กับพวกปลาซ่านี่เดี๋ยวอาจจะทำทอดมันอย่างนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวจะเอาอะไรไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปหายายกันก่อนนะว่ายายอยากทำอะไรนะครับอยากกินอะไรเนาะ ก็เดี๋ยว ตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านไปหาคุณยายนะครับ ก็เข้ามาที่ครัวพื้นบ้านนะครับมาพบกับคุณยายนะจากวันนี้ที่เราไปกักร่าง ทอดแหได้ปลาบูมานะครับวันนี้ผมก็เลยจะจัดเมนู ปลานึ่งสูตรคุณยายอีกสักรอบนะนี่ครับเตรียมเครื่องเสร็จแล้วกำลังจะปรุงรสแล้วก็ขึ้นนึ่งนะครับเครื่องนี่ก็มีรากผักชีครับ หมูสับหอมซอย แล้วก็ หอมแดงซอย แล้วก็กระเทียมซอยนะครับแล้วก็ขิงสับเนาะ จากนั้นก็พริกแห้งตบท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วยกัน อ่ะยายมองกล้องหน่อยครับยิ้มหน่อย <laughs> อ่าเริ่มปรุงยายปรุงด้วย
รสดี
รสดีนะครับ จากที่เราใส่เครื่องเคียงไปแล้วนะครับก็มาปรุงรสนะเริ่มรสดีนะครับ
น้ำมันใส่แล้ว
รสดีน้ำปลานะครับ ต่อไปใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชด้วยนะยายลองน้ำมันพืชไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อย แล้ววันนี้นึ่งเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะครับจะลองเป็นนึ่งซีอิ๊วธรรมดาบ้างนะ ยายบอกว่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับน้ำส้มสายชูเนาะ อ่าแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับยาย
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะยายถือหน่อย โชว์หน่อย นี่แล้วเรากำลังจะนึ่งกันใช่ไหม
อืม
อ่าพอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ อ่านึ่งเลยใช่ไหมยาย
ใช่
อ่ะนึ่งครับ โอเค วางไว้ในวันนี้เรานึ่งกับขวดนะครับ
เดี๋ยวใส่น้ำนะ
อ่าแล้วก็เติมน้ำเพิ่มนิดหน่อย อืม ครบแล้วใช่ไหมครับยาย
ครบแล้วจ้ะ
ก็นึ่งสักกี่นาทีครับยายถึงจะสุกอะ่ะ ประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ อ่าเรียบร้อยครับเมนูนี้เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาดูกันครับ ก็ยายบอกว่า ได้เวลาเปิดดูแล้วนะครับสุกเรียบร้อยแล้วเอายาย ขอดูหน่อย นี่ครับโอ้โห
เอายังได้น้อย
หน้าตาน่ากินมากๆปลานึ่งเนี่ยก็ทำให้ดูกันหลายคลิปแล้วนะครับสูตรนี้นี่ยายบอกว่าอร่อยมากๆครับ อ่าตักข้าวรอแล้วนะครับนี่ ก็ยายบอกว่าจะโรย เครื่องอีกสักหน่อยนะสดๆครับ อะไรครับเนี่ยยาย
หอม
หอม หอมอ๋อผักชีต้นหอมแล้วก็ขิงสดหน่อยๆเนาะอ่า มันจะได้ดูมีสีสันขึ้นแล้วก็หอมขึ้นนะครับ นี่ โอ้ยโคตรน่ากินครับ ปลาบูเนี่ยนึ่งแบบเนี้ยถือว่าสุดๆแล้วนะครับเนื้อดีมากๆผมลองชิมเลย นี่ เดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดูกันนะครับ ปลานึ่งสูตรนี้มีดีที่หมูบดด้วยนะนี่ครับ สูตรนี้นี่ต้องใส่หมูบดด้วยเดี๋ยวขอเคี่ยวหมูบดออกหน่อยก่อน จะเปิดให้เห็นเนื้อปลานะนี่ครับ ปลาบูนี่มันแบบนี้นี่ดูเนื้อขาวฟูมากๆนี่ครับ นี่อ่ะ โอ้โหร่อนอย่างนี้ครับ ใส่ชาม นี่ แล้วก็ ขอ หมูบดหน่อยนะ นี่ ราด น้ำ นิดหน่อยโอ้นี่หอม หอมขึ้นจมูกเลยอะครับ อ้าว ไว้อย่างนี้ก่อน จากนั้นก็ ตักน้ำพริกเกลือครับ น้ำพริกเกลือพริกแห้งเนี่ยยายชอบตำกับพริกแห้งนะ นี่ โปะโปะโปะเข้าไปครับกล้องขึ้นมา เอาตรงส่วนไหนก่อน ร้อนตะลวดตะลังแน่นอนนะขอปลาก่อนแล้วกัน นี่ครับ ปลาบูขาวๆอวบๆ โอ้ โคตรของโคตรอร่อยเลยครับ หืม มันหอมขิง หอมซีอิ๊วโอ้ อืม ต้องใส่หมูบดครับบอกไว้เลยยังไงก็ต้องใส่ มันจะสมบูรณ์แบบมากครับ อืม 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 สุดยอดครับ ใครอยากลองเนี่ยลองเลยนะครับ ถ้าไม่มีปลาบูเนี่ยปลานิลก็ได้ ปลาหลายๆปลาก็ได้ปลาทะเลก็ได้ครับแต่ว่า ถ้ามีปลาบูเนี่ย ที่สุดของที่สุดครับผมบอกเลยนะใครเคยใครที่ไม่เคยกินปลาบูเนี่ยถ้าได้ลองสักครั้งจะติดใจนะครับอร่อยจริงๆ อ่า ตอนนี้ น่าจะประมาณสักห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกินเป็นข้าวเย็นกันนะ วันนี้ผมขอชิมให้ดูเท่านี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ <laughs> ยายยิ้มรอแล้วนะ <laughs> ช่วยยังไงนะยาย กดไลค์
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ
อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อ้าวเนี่ยเดี๋ยวนี้ยายเก่งนะ งั้นคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ทำยังไงฮะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ